อีโค่คาร์ตัวดัง ออปชั่นจัดเต็มกับเจ้า Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเจ้าคันนี้น่าสนใจยังไงกันบ้าง
กระจังหน้าดีไซน์สปอร์ต ชุดไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสีทูโทนขนาด สิบหก นิ้ว ภายในห้องโดยสารโทนสีดำ ชุดมาตรวัดแบบดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะที่นั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์และผ้าตกแต่งด้วยด้ายสีเทา หน้าจอชุดเครื่องเสียงแบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร กำลังสูงสุด เก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร
ออกรถวันนี้เพียงแค่ ห้าสิบห้า บาท รับประกัน ห้า ปี ห้าหมื่น กิโล มีเลขาดูแลฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังมีรถให้ใช้ระหว่างซ่อม สนใจเจ้า Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ ติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย CarX ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม